เดินทางปลอดภัยไปหาหมอเด้อจวงสิได้สวงได้เศร้า ค่ะ หายไวๆนะคะ
ไปโรงพยาบาลเออไปนอนบ้าน
อืม ไปโรงพยาบาลเด้ออืมขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงบอสนะคะ ทุกคน ตอนนี้ซอก็จะพาบอสไปหาหมอแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้บอสนะคะ หายไวๆนะคะ ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกคนนะคะ ที่แบบเป็นกำลังใจให้บอสแล้วก็ทักมีหอดทักมาแล้วก็โทรมาทั้งข้อความมาว่าเป็นจังใดแน่อาการบอสตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ หนูหนูเก็บอันนี้เข้าไปหน่อยลูก เอออ่ะเร็ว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  เดี๋ยวป่าเด้อออกมาลูกมาฝั่งนี้ เอาเอาถังน้ำออก เอาถังน้ำออก เออ เดินทางปลอดภัยค่ะ